โอเคไปหาศพ ไปเร็วหมอเพชรมาแล้ว โฮโฮโฮหมออย่าเพิ่งปาดหมอนะ ทรงอย่างนี้ผมว่าน่าจะกับดักนะไม่ค่อยหมอเลยแต่สีม่วงน่ารักอะผมให้อภัย เดี๋ยวโดนไล่ เอาละครับผมมาขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะแจ๊ก็นี่ครับผม HEROPHET โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาทำตามความเรียกร้องนะเป็นหมอกันมา บทที่แบบตุยง่ายที่สุดแล้วในเกมอะคือเราจะชุบคนอื่นได้นะแต่เราตุยง่ายที่สุดแล้ว มาจัดไปหมอมีบัตรอยู่เยอะอยู่ เพราะบอกค่อยได้เล่นนะ แต่เมื่อกี้ก็ไป survey มาแล้วหมอแม่โดนช้อนเลย <laughs> เฮ้ยบัตรอยู่ไหนวะ เอาแล้วตาถ้วยอีกแล้ว นี่โอเคมี9ใบจัดไป เป็นคนดีที่ไม่มีใครดีเพราะเป็นคนไหลใจที่ไม่มีดี มาเริ่มเกมแล้วเอ้ยยัง โอ้โหเริ่มเกมเลยเว้ยเฮ้ยก็ก่อนจะไปเริ่มเกมนะ
เติมโค้ดเกมใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Super Sus ขอแนะนำเติมโค้ดเกมสะดวกปลอดภัยการันตีการบริการแล้วฟ้า3ปีมีโปรโมชั่น Super Sus เพียงใช้ UID ลดสูงสุดถึง300 บาทคุ้มกว่าการเติมเองแน่นอนนอกจากนั้นยังมีบริการเติมเกมทั้ง Roblox Free Fire PUBG Mobile และเกมอื่นๆบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจเติมโค้ดเกมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
นี่โอตาคุโอ้ยชื่อเท่เว้ยเอ้ยโอตะเว้ยโอติโอตินี่ มาครับผมหมอ มีกินด้วยแสดงว่าตานี้กินบทปลอมกินมันไม่มีทางบทปลอมอยู่แล้ว มาแล้ว มา สีเหลืองด้วยว่ะ ผมว่าให้ดีอะหมอเล่นเป็นสีเทาอะจะได้ชุบบ่อยนะผมลองมาแล้ว โอ้โหมีซุนหงอคง อย่าชุบผิดนะเว้ย นี่ตามคนนี้ไปด้วยว่าบราซิลเนี่ยเหมือนจะโหดตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีศพนะครับมีศพแล้วครับที่จุดเกิดนะ โอเคไปหาศพ ไปเร็วหมอเพชรมาแล้ว โฮโฮโฮหมออย่าเพิ่งปาดหมอนะ ชุบมา สีเงินเกิดแล้วครับผม หมอเพชรเอง ไปเดี๋ยวเงินเร็ว เร็ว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 โอตานี่ว่า <laughs> ไอโอตี้โอตี้
ยานสีชมพูอ่ะเขาบอกว่าทอง
โอเค
เขียวกับทองจบเลยเพื่อน
เขียวทอง
ตามนั้น
ใครปาดเพื่อนรักผมเนี่ย ใครปาดลูกพี่โอติเนี่ย เอาอะไรก่อนนะทองก็เขียวใช่เปล่าไอ้ทองดูอันตรายป่ะนะเอาไอ้ทองไปไหม ใครเป็นหมอวะโอ้ชุบเร็วจัดไปเรื่อยแล้ว
ไม่มีหมอนะเพราะว่าผมยืนสแกนตัวอยู่นะไม่มีหมอไม่มีหมาแล้วก็ตัวเลยนะ ผมว่ามันปักกับดักนะเพื่อนนะเอาสีเงินไป
ใครหมอวะ
มีหมอโคกไงประเด็นอ่ะ โบ้ยเขียว
บทปลอมคือวิศวะนะ
ตอนนี้กูสแกนอยู่แล้วก็มีหมอกับมีคนตายเข้ามา ผมเห็นหมอมันลากศพเข้ามาแล้วก็ชุบ แต่ผมไม่บอกหรอกว่าหมอเป็นใคร
มีแต่วิศวะเดี๋ยวเที่ยวมาเดี๋ยวแก้ให้ดู O2 อะไรอ่ะแหมไม่มีได้ไงวิศวะ
สวัสดี HEROPHET โอ้โหได้ยินเสียงแล้วจำได้เลย
<laughs>
แย่กู
เอ้า ลูกพี่ผมไปอีกแล้วโอ้โหผมมุตาชุบมาไปอีกแล้ว ให้ตายเถอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ไอ้เขียวไอ้ทองโอเคคุ้มแล้วตอนนี้โอ้โหหมอโคตรคุ้มอะจริงถ้าไอ้ทองจำผิดก็อีกเรื่องนะ สวย อะไรวะ A4 ป่ะ เอ้าเล่นเร็วอะ
ว่าจะไม่แก้นะหาว่ามีวิศวะ
ก็เอาเขียวไปเลยเอาเขียวไปเลยตามที่สีเงินบอกอะ
อาเขียวไม่จบละเอาไง
ยังไม่จบก็เอาสีอื่นอ่ะไม่กู
ใช่ใช่ โอเครู้เรื่องกระเบื้องใส ชนะดิอย่างเงี้ยผมว่าไม่พลาดนะเงินไม่น่าพลาดนะ มา เดี๋ยวไปอีกตาไหมแหมตานี้มันตึงไง
ตึงจัด
นี่ <laughs> 10 ปียังมีคนชมสักครั้งหนึ่ง
ฉันทำคนเดียวไม่ได้หรอก
โอเคเพิ่มเพื่อนไม่ได้แล้ว โทษทีครับเพื่อนผมเต็มแล้วอะ แต่ถ้าเพื่อนสีชมพูกับสีขาวก็รับได้หมดนะ ผมว่าอย่าไปถ่ายทอดชีวิตหมอให้ดูนะว่าเวลาลากศพไปจะโดนป้าอะไรอย่างนี้ไงพอชนะก็โม้ใหญ่เลย โอ้ย ไอมันมีก้อไปตัวสีทองทองนะรู้สึกว่าจะเติม1,000 ดาวเลยปะน่าจัดนะโอ้ยนิกโนอะ ก็มันเท่ดีอะ มาแล้วครับหมอมาแล้ว ตึมตึดึมตึดึม อย่ามาช้อนผมนะ ถ้าบางครั้งผมอาจจะพูดแบบโอ้โหมีแบ็กว่ะ พูดแบบอำตัวเองอะไรก็ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็นั่นแหละครับผมขอโทษด้วยนะ ฮันนี่บรีนะครับฮันนี่บรี ยังไม่มีศพเลยฮันนี่บรี แล้วมันคิดได้ไงมาก้อผมเนี่ย กดโหวตเลยเว้ย กับดักอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่า ไปออกไปจากห้องไฟก็เจอศพพอดี
จริงหรือเปล่าจ๊ะ
เจอศพสีเหลืองอยู่ตรง
ทรงอย่างนี้ผมว่าน่าจะกับดักนะไม่ค่อยหมอเลยแต่สีม่วงน่ารักอะผมให้อภัย เดี๋ยวโดนรายงานอีก
เราว่าน่าจะปาดกับดักนะ
แต่ชมพูน่ารักกว่า
เรายังไม่ออกจากห้องไฟเลยอ่ะเอาม่วงไปเถอะ
ทุกคนโหวตม่วง
ตอนไฟดับมีผมกับน้ำเงินวิ่งมาแก้ไฟ แต่น้ำเงินไม่ได้เข้าห้องไฟนะน้ำเงินวิ่งไปทางมอเตอร์ล่างน่าจะไปดูกล้องมั้ง
ฮะอะไรนะม่วงน่ารักเหรอ ไม่เชื่อขอฟังเสียงหน่อยดิขอฟังเสียงหน่อยดิ
เมื่อกี้อยู่โรงอาหารนะแล้วก็มีสีทองอยู่ที่โรงอาหารด้วย
โอเคม่วงไป ขอโทษม่วงด้วยนะ ชมพูเขียวก็ได้ทีนี้ <laughs> เดี๋ยวผมไปชุบสุดความสามารถเลย แบ็คผมไม่กลัวหรอก ดูอยากส่งผมน่าสงสัยสีที่อยู่หัวไอ้แดงนะสีอะไรวะ สีขาวไม่ใช่สีเขียวไม่ใช่ชมพูไม่ใช่นะ ดูจากคำพูดแล้วนะ ไอ้ส้มน่าสงสัยนะ แต่อย่าติ๊กไว้ก่อน ขอบใจมากไอ้แดง โอเค โอ้โหโชว์ step skill อย่า เราอยู่แถวนี้นะเพิ่มมีศพ มีศพไหมจ้า อ๋อนู่นดัง ไม่มีศพเลยทุกคน ตาผมไม่น่าพลาดนะ หรือมันฟื้นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง มีกล้องวางอะจริง ไปมีศพมีศพ ไอ้ทองหมอเหรอ ไอ้ทองไอ้เขียวอะ ไอ้เขียวหรือทองวะ มีศพ มีศพมีศพแม่แต่มองไม่ได้ว่ะมันมีศพอะ มันตายอยู่ที่ปะอะไรวะปฏิกรณ์น่ะ ถ้าดูไม่ผิดนะผมเลยวิ่งมาดูอะมาเจอสีทองกับสีเขียวอะผมดูแฮกเกอร์อยู่ไง มาเจอเลยอะ ไอ้ทองไอ้เขียวอยู่แถวนั้นนะ แต่มีคนตายแล้วหนึ่งอะเพราะมันขึ้นกากบาทไงมีคนตายขึ้นกากบาท ไหนลองส่งเสียงหน่อยดิสีเขียวอะ
มาอยู่ห้องไฟทำ quest ดาวน์โหลดเกือบเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะไรทั้งนั้นนะผมอยู่วิ่งกับน้ำเงินนะอยู่กันสองคนน่ะ
เงียบเลย
จำเสียงเราได้ปะ
เฮ้ยจำได้เว้ย
มันแห่ไม่ได้แล้วว่า
อ๋อไอ้เขียวเกิด
ไม่เป็นไรอยากให้ม่วงฟื้นเฉยๆม่วงฟื้นก็พอใจละ
ไว้ก่อน เพราะเขียวไร้ประโยชน์
เอาไอ้เขียวไปดิ
ไม่ต้อง
แล้วมันเชื่อด้วยนะแฮกเกอร์จริง เอาไปดิหมอมีประโยชน์อยู่นะ ผมเกือบลืมเสียงสีเขียวไปนะเว้ย เมื่อกี้ถ้าไม่มันไม่ทักมานี่ผมลืมเลยเพราะเสียงเป็นผู้หญิงเหมือนกันไง เรียบร้อยดีว่าเจี๊ยบ
ไอ้สีเงินมันโปรหรือเปล่าวะมันไม่ได้ไปดูแฮกเกอร์
เป็นคนดีที่ไม่มีใครดีว่าเป็นคนหลายใจที่ไม่ใช่คนดี
โอ้โห
เราอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการชุบแต่ก็มันมีประโยชน์หลายๆอย่างนะในการดูจิ้มตรงนู้นจิ้มตรงนี้แต่ก็ควรที่จะ รอบรู้ในแผนที่นะถึงจะบอกได้ว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหน ถ้าเจอแบ็กก็ลอกซับลอกซับซับขาลอกหน่อยอะไรประมาณนี้โอเคครับผมก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปนะ หมอก็ใช้ได้อยู่เจอกัน